บรรยากาศยามมื้อเช้า มันก็อากาศเย็นดีอยู่พี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี่ ฝนทื่นลงมาเดะ ว่าแม่นประมาณหว่างบ่ายสี่นี่ล่ะ ห้าโมงแลง เออ หกโมงก็ยังสิบึมบั่มบึมบั่มอยู่ ตกอยู่ แต่ว่าก็ตกบ่แรงอิหยังเท่าใดดอก มันก็มาซ้ำดินเก่า น้ำเก่านี่ล่ะ พอให้มันซุ่ม ต้นไม้ก็สิบ่ตายดอกติบัดนี้คือสิรอดแล้ว พี่น้องเฮาก็ลงไร่ลงนาลงฮั้วลงสวนกันเบิดซุคนแล้วล่ะครับ บางบ้านก็เอาบุญบั้งไฟแห่กันตึมตึมแล้ว ตั้งแต่นี้อีกต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูทำนาล่ะ เอ่อ พี่น้องมีรถถอกรถไถมีเครื่องไม้เครื่องมือผู้ที่สิไปรับจ้างก็มีเด้ <laughs> คนบ้านนอกเฮา เขาว่าฝนก็สิมาเรื่อยอยู่เดะ แล้วก็สิตกหนักซ้ำว่าซั่นว่า อาจสิน้ำท่วมฉับพลันพู้นล่ะ ตั้งยี่สิบจังหวัด ถ้าเบิ่งข่าวอีกหว่างหนึ่งก่อนผมสิเว้านี่ว่าห้าสิบสามจังหวัดพู้นว่าซั่นว่า แสดงว่าตกเกือบทั่วไทยอยู่ อืม เฮ็ดให้พื้นดินชุ่มฉ่ำเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เว้าอยู่กระท่อมอยู่สวนนี่ล่ะ พ่อใหญ่ณรงค์ก็บ่ได้เว้าเรื่องอันอื่นอันไกลดอก เว้าเรื่องฟ้าเรื่องฝน เว้าเรื่องชาวนา เว้าเรื่องคนจน เว้าเรื่องการเมือง เว้าเรื่องวิถีชีวิต บางครั้งมันก็เว้าสูงเกินไป บินสูงเกินไป เอ่อ พี่น้องพ้อก็เลื่อนหนี เพราะว่าบ่อยากฟัง จั่งเรื่องการเมืองจั่งซี้ คนจนคนส่วนมากคนในชนบทเฮานี่ครับ เฮ็ดให้คนร่ำคนรวย เฮ็ดให้คนมีอยู่มีกินเป็นมหาเศรษฐี หลายต่อหลายแล้ว ศิลปินนักร้องดาราหมอหลอกหมอลำ ก็อาศัยคนจนนะครับ เป็นแรงเชียร์ เอ่อ หาเงินมาได้ก็ไปเบิ่งไปเชียร์เขา เอ่อ เขาก็รวยเขาก็ร่ำนะครับ แต่ละคนเนี่ยโอ้ย นะครับ บ้านมีแต่ผู้หลังใหญ่ๆ รถก็มีแต่คันหรูๆเนาะ ก็วาดว่าล่ะเขามีความสามารถครับ ผู้ใดมีความสามารถในเรื่องใดก็เอา เอาไปเรื่องนั้นล่ะ เอ่อ ว่าแต่เฮ็ดให้คนถูกใจ นักการเมืองก็คือกัน คันเฮ็ดให้คนถูกใจประชาชนถูกใจ เขาก็เลือกครับ แต่ถ้าเฮ็ดผิดใจ เขาก็บ่เลือกครับ มื้อนี้ตั่วเป็นมื้อที่รับสมัครสวมื้อแรกครับ ยี่สิบนี่ล่ะ ฮอดยี่สิบสี่ ผู้ใดที่คิดว่าอยากเป็นสว อาศัยว่าได้มีอำนาจ หรือผู้ที่มีอุดมการณ์จังแท้จริงอยากช่วยเหลือประชาชน ก็เอาก็ไปสมัครครับ ส่วนผมนี่ก็คือสิบ่คือดอก อืม เพราะว่าจนว่าฮอดมื้อนี้แล้ว แต่ก็ยังเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอยู่ บางคนก็บอกว่าลาออกตัวพ่อใหญ่หันเจ้าอยากเป็นว่าซั่นว่า มันบ่ได้ไปหาเสียงคือสสเด้ เออ มันไปหาเสียงนำผู้สมัครนำกัน ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกก็คือเสียเงิน สองพันห้าร้อย กับอายุ สี่สิบ ปี ขึ้นไปครับ คุณสมบัติก็ตามที่กกต.กำหนดนั่นล่ะ ก็ว่ากันไปเรื่องของการบ้านการเมืองครับ การเมืองเนี่ยมันก็สิมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ มักบ่คือกันก็เครียดให้กัน ว่าบ่มักไปนำกัน แต่ถ้าเรื่องผัวเรื่องเมียนี่มักนำกันบ่ได้ก็ผิดกันอีกล่ะ เออ มันเป็นธรรมดาเนาะคนเนาะ เออ แต่ถ้าเว้าเรื่องการเมืองนี่ครับพี่น้อง ตัวผมเองนี่เนาะ ก็เห็นการเมืองมาหลายพรรคหลายคนแล้วล่ะ พรรคการเมืองที่เลือกไปบางครั้งก็บ่ได้สมใจเฮา เลือกเข้าไปเขาก็ไปเป็นความใหม่ เออ หันเว้าจั่งซี้นี่ผู้ที่เขามักก็สิว่าไปโจมตีเขา เพราะว่าเจ้าของอยู่พรรคหนึ่งก็สิเว้าไปใส่ฝ่ายตรงข้าม จริงๆผมบ่ได้โจมตีเด้ ผมนี่เป็นประชาชนครับ บ่ได้เป็นนักการเมือง มันวิพากษ์วิจารณ์ได้ แม้กระทั่งพรรคที่ผมเป็นสมาชิกอยู่เนี่ย ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะว่านักการเมืองหรือพรรคการเมืองเป็นเครื่องมือของผม เป็นเครื่องมือของประชาชน เขาสิมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจก็ย้อนประชาชน ในเมื่อว่าจะประชาชนเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมอบอำนาจให้เขา เฮาต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ เขามักของเขาเอา เขาก็ว่าของเขาไป เออ เฮามักของเฮา เฮาก็ว่าของเฮาไป ความเห็นที่แตกต่างก็บ่แม่นว่าเป็นความแตกแยกเสมอไปครับ ในสภาเขาหั้งโต้เถียงกันคักครับ ตีกันก็มีตัว เห็นบ่สภาไต้หวันน่ะ เปิดมื้อแรกเนี่ยซุมผู้หญิงหยุมหัวกันเลยครับ จิกกันเลยครับ <laughs> การเมืองต่างประเทศ แต่การเมืองไทยก็มีคือกันละวะ เออ สมัยหนึ่งตัวตีกันน่ะ ตีปากกันน่ะ บ่เอ่ยชื่อดอกเนาะ ถ้าพี่น้องติดตามก็ก็ฮู้ ญาดเก้าอี้กันแย่งเก้าอี้กัน การเมืองมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มันเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็น ถ้าเฮา ขาดวุฒิภาวะแน่นี่ เอ่อก็สิหาว่า ฝ่ายตรงข้ามโจมตี แต่ว่าผมไปเบิ่งไปเห็นสสเขาหรอกเขา เว้าโต้เถียงกันในสภาครับ พอเลิกมาแล้ว นอกสภา เขาไปเที่ยวไปกินนำกันเด้เขาก็บ่ได้ผิดกันคือกองเชียร์เด้ แต่ว่ากองเชียร์นี่อินครับอินกับเขาเออมันต้องเป็นจังซั่นมันต้องเป็นจังซี่ว่าเขาแล้วก็อย่าไปกินข้าวนำมันอย่าไปเล่นนำมันเป็นทำนองนั้นแต่ว่านักการเมืองเขาไปนำกัน เขาถือคติว่าบ่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร การเมืองเป็นการแย่งชิงอำนาจ แย่งชิงผลประโยชน์กัน อืมนักการเมืองมันเป็นจังซั่นอีหลี แต่ผู้ที่ควบคุมนักการเมืองได้ก็คือประชาชนนี่ล่ะ ตั้งแต่พรรคที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยผมก็วิพากษ์วิจารณ์ไป จักเขาสิเอาไปปรับปรุงหรือบ่ปรับปรุงหรือเอาเข้าใส่หู แน่บ่น้อนี่ก็บ่ฮู้ครับ ก็แล้วแต่เขาแต่ว่าเว้าในฐานะประชาชนครับประชาชนทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับถ้าผู้ใดเป็นบุคคลสาธารณะ อ่าบ่ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ใดก็สร้างว่าซั่นเถาะ แต่กินเงินเดือนภาษีประชาชนแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะว่าเฮาเป็นนายจ้างเด้ ถ้าเฮาวิพากษ์วิจารณ์บ่ได้เนี่ยบ่ต้องไปเลือกมันครับ พวกสสทั้งหลายหรือนักการเมืองทั้งหลาย ถ้าเฮาวิพากษ์วิจารณ์แล้วมันเครียดก็บ่ต้องไปเลือกมันครับ แม่นพรรคที่ผมสังกัดก็ก็สร้างครับ แต่ผมวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วเครียด เออ ผมก็บ่เลือกมันคือกันเด้ บ่แม่นว่าผมสิไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของเขาเด้ ผมในฐานะประชาชนผมมองกลับกันว่า ไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายเนี่ย มันต้องมาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของประชาชน เจ้าต้องเอาใจประชาชน ต้องเอาความคิดความอ่านของประชาชนไปปฏิบัติ บ่แม่นว่าเจ้าของคิดได้แล้วมาปักธงความคิดให้ประชาชนคิดนำเจ้าของ แล้วก็ไปปั่นกระแสปั่นหัว ให้ประชาชนทะเลาะกัน จังซี่ผมก็บ่เอานำคือกัน เดี๋ยวนี้ผมมักพรรคการเมืองที่ มีแนวนโยบายราบเรียบ บ่หวือหวา เอ่อ บ่สุดโต่งจนเกินไปครับ เพราะว่าหยังว่าติ ไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันสุดโต่งเกินไปแล้วมันก็เกิดความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชน ส่วนตัวนักการเมืองเองมันก็บ่มีปัญหาหยังดอก กองเชียร์นี่แหล้ว มันผิดกันนะ เออ ฉะนั้นด้วยบทเรียนที่ผ่านมานี่ก็ ก็เลยว่าเห็นนักการเมืองเนี่ยเป็นแค่เครื่องไม้เครื่องมือของเฮา อ๋อ ถ้ามันบ่ดีเฮาก็บ่เอามันละ ถ้ามันดีเฮาก็จั่งเอาต่อ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเฮาเด้ มันบ่ได้สอบเอาคือครูเด้ นักการเมืองเนี่ย มันต้องมาหาเฮา เฮากาให้มัน มันจั่งได้เป็นครับ ฉะนั้นผมเองก็วิพากษ์วิจารณ์ไปทุกพรรคการเมืองล่ะครับ ที่เห็นมันทำตัวบ่ดี ทำตัวบ่เหมาะสม แต่ก็บ่ถึงว่าเอ่ยเสียงเรียงนามชื่อพรรคดอก แต่ว่าถ้าผู้ติดตามการเมืองก็สิพอเข้าใจว่าผมหมายความว่าพรรคใดนักการเมืองผู้ใดครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ณรงค์ก็สิเว้าบินสูงกันแหน่จักหน่อยเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนครับ ก็อาจสิเลื่อนหนีแล้วก็ได้ปล่อยให้ผมเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> ฟังไปล่ะครับ สิว่าผมจ่มก็แล้วแต่เนาะ เออ สิว่าผมเว้าลมๆแล้งๆก็แล้วแต่ล่ะเนาะ เออ อันนี้มาเว้าสู่กันฟังครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม สวัสดีครับ